สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะ เปิดโลกต้นไม้คลิปนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ5ต้นไม้ปลูกกลางแจ้งจะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ 1. ต้นโกศล และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นโกศลนั่นเองค่ะต้นโกศลนะคะก็เป็นไม้ยืนต้นประเภทพุ่มขนาดย่อมลักษณะใบและรูปร่างสีสันขนาดนั้นนะคะจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ชนิดพันธุ์ค่ะต้นโกศลนั้นนะคะจะมีดอกออกเป็นพวงห้อยลงด้านล่างดอกของเขานะคะจะมีสีขาวดอกเล็กมากค่ะเป็นต้นไม้นะคะที่ต้องการแสงแดดอ่อนรำไรไปจนถึงแสงแดดจัดหรือกลางแจ้งได้เลยทีเดียวค่ะชอบน้ำนะคะในปริมาณปานกลางชอบดินร่วนซุยค่ะในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะก็มีความเชื่อกันว่าต้นโกศลนะคะเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นิยมปลูกกันในวัดและพระราชวังเพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขคำว่าโกศลนั้นออกเสียงใกล้เคียงกับคำว่ากุศลที่หมายถึงการสร้างบุญการสร้างสิ่งที่ดีเป็นบุญกุศลค่ะต้นโกศลนะคะเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วยสีสันของใบที่สวยงามค่ะถ้าใครกำลังมองหาไม้แดดจัดสวนต้นโกศลก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ 2. ต้นเข็มสามสี และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นเข็มสามสีนั่นเองค่ะ ต้นเข็มสามสีนะคะก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลางลำต้นขนาดเล็กตั้งตรงสีน้ำตาลมีข้อปล้องใบนะคะจะเป็นใบเดี่ยวเวียนสลับรอบกิ่งรูปแถบแคบยาวปลายแหลมแผ่นใบนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน3สีค่ะสีแดงจะอยู่ขอบนอกสีครีมหรือสีเหลืองอ่อนนั้นนะคะจะอยู่ถัดเข้ามาและสีเขียวนะคะจะอยู่ตรงกลางใบค่ะต้นเข็มสามสีนั้นนะคะเขาจะชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำได้ดีชอบน้ำปานกลางชอบแสงแดดและจะขยายพันธุ์นะคะด้วยวิธีการตอนกิ่งและปักชำกิ่งค่ะต้นเข็มสามสีนั้นนะคะหากปลูกในที่ที่มีแสงแดดจัดใบจะสดใสและสวยงามนิยมใช้เป็นไม้ประดับภายนอกในการประดับตกแต่งสวนให้สวยงามค่ะ 3. ต้นฤาษีผสม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นฤาษีผสมนั่นเองค่ะ ต้นฤาษีผสมนะคะ ก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลายนะคะจะมีสีหลากหลายแบบขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์นั้นค่ะ ต้นฤาษีผสมนั้นนะคะ จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัด นิยมนำมาจัดสวนกลางแจ้ง ต้นฤาษีผสมนะคะ เมื่อเจอแสงแดดจะทำให้สีของใบนั้นดูสดใสมากยิ่งขึ้น จึงเหมาะนะคะที่จะปลูกไว้กลางแจ้ง ต้นฤาษีผสมเป็นไม้มงคลนะคะ ที่มีความเชื่อกันว่า เป็นไม้มงคลสัญลักษณ์ของการมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยตามความเชื่อค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบของต้นฤาษีผสมนะคะ เขาก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายแบบเลยนะคะ สีใบสวยสดงดงามเลยทีเดียวค่ะ เขาจะมีลวดลายใบที่แตกต่างกันไปตามสายพันธุ์นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในพันธุ์ฤาษีผสมค่ะ ใบของเขาสวยงามเลยทีเดียวค่ะ เป็นไม้นะคะที่จัดสวนกลางแจ้งก็ได้นะคะ เพราะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดค่ะ เมื่อโดนแสงแดดนะคะ สีใบของเขาจะยิ่งเด่นชัดค่ะ นี่ก็เป็นต้นฤาษีผสมนั่นเองค่ะ 4. ต้นม่วงเศรษฐี ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นม่วงเศรษฐีนั่นเองค่ะ ต้นม่วงเศรษฐีนะคะ หรือเขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่า ดาดตะกัว เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกกลางแจ้ง โดยใบนะคะจะเป็นสีเขียว ถ้าโดนแสงแดดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเทาอมเขียวประกายม่วงแดงค่ะ ดูคล้ายกับสีตะกัว มีความเป็นประกายเงา ส่วนหลังใบนะคะ จะเป็นสีม่วงอมแดงค่ะ ต้นม่วงเศรษฐีนั้นนะคะ จะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำกิ่งค่ะ ม่วงเศรษฐีนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับรอบๆต้นไม้ หรือปลูกคลุมดินตามสวน ปลูกเป็นกระถางแขวนนะคะ ก็นิยมกันมากค่ะ เพราะมีใบที่สวยงามค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบของต้นม่วงเศรษฐีนั่นเองนะคะ ใบสวยงามเลยทีเดียวค่ะ หลังใบของเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปลูกจัดสวนกลางแจ้ง ปลูกคลุมดินก็ได้นะคะ หรือจะปลูกบริเวณรอบๆต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็สวยงาม สำหรับต้นม่วงเศรษฐีไม้แดดนั่นเองค่ะ 5. ต้นจัง และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นจังนั่นเองค่ะ ต้นจังนะคะก็เป็นปลามที่ขึ้นเป็นกอ ลำต้นแข็งแรง ใบของเขานะคะจะมีสีเขียว แยกเป็นแฉกคล้ายพัด เป็นต้นไม้นะคะที่ทนแรงได้ดี โตได้แม้จะขาดน้ำหลายวัน อยู่ได้นะคะในอากาศแห้งแล้ง เป็นต้นไม้ที่ต้องการแสงแดดค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ จึงเหมาะเป็นต้นไม้ที่ปลูกกลางแจ้ง ประดับสวนและตามมุมต่างๆของบ้าน ต้นจังนะคะยังสามารถดูดสารพิษในอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะใบนะคะของต้นจังนั่นเองค่ะ นิยมปลูกนะคะ ปลูกในบ้านก็ได้ค่ะ หรือปลูกตามระเบียงบ้านนะคะ ปลูกประดับสวนก็สวยงามค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยในการดูดซับสารพิษอีกด้วย ต้นจังค่ะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกกลางแจ้งนะคะสำหรับต้นจังค่ะ นี่ลักษณะใบของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบไม้ปลูกกลางแจ้งนะคะ ต้นจังก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ 5 ต้นไม้ปลูกกลางแจ้ง หวังว่าคุณผู้ชมนะคะจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ